สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโปโปช่องอีกแล้วมาวันนี้ทำ decklist เลย
ออร่าวี
ออร่าพักวีนะสายไออิมพีเรียลดอเทอร์มาเอาเก่งอะไรก่อน
ใช่ กิฟก่อน
เอา gift ก่อนโอเคคือ
อันนี้ใส่
มันไม่ต้อง gift ก็ได้มั้งคือเขารู้กันอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใส่กี่ใบก็ได้
ก็คือเป็น protect เนาะ ใส่กี่ใบก็ได้แต่ถ้าอ่ะยกสมมติกรณีตัวอย่างมาดิ
อยากต่ำสี่ ก็ คือถ้าไลท์มาปุ๊บ
อ่ะไม่มี
คือ
นี่ละ
ไม่มีแพ้ หรือไม่โดนปรับวอร์นิ่งอะไร
ใช่มันบังคับรับไงไม่มันแพ้เลย
ใช่
ใช่เพราะมันใส่กี่ใบก็ได้อยู่แล้ว
อันนี้ที่ใส่8ไว้ก็เผื่อเพราะใส่เกรด
มีแค่8ก็พูดกับตรง
3ใช่ใส่เกรด3มา8 10ไปใส่มา10ใบ
ๆโอเค แต่ว่าส่วนใหญ่โรงเรียนใช่ไหม
ไม่ไอตัวกวางมันลงเรีย
โอเคต่อไปเอาเกรดอะไรก่อน
เกรด 3
เอามา
ตัวหลักของเรานั่นเอง
Imperial Daughter ไหน skill เอาไปอ่านตัวหนึ่งอธิบายมา
skill ก็เมื่อ ลงสนามจากช่องไว้เท่านั้นนะครับ counter blast 1เช็ค top 2 1ใบขึ้นมือ แล้วก็เข้า soul หรือบนสุด ถ้า ride ทับเกรด3บวก15,000บวกที่
ถ้าอะไรทับเกรด3ใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ skill ที่2คือ soul blast แล้วก็ตัวเองบวก6 unit ของคนหนึ่งใบอ่ะ บวก6,000เลย
โอ้ใส่ 4 เพราะมันเป็นตัวเล่นหลักเลย
ติด once per turn ใช่
แต่เอาจริงๆ Imperial Daughter นี่มันสวยมากเลยนะ art อะ
ถ้าได้ฟอยล์มานะ
ผ่านรับแยกที่ร้านดิ
ก็ฐาน2
โอเคอามาเทระสึ
ก็ถ้าหลุดฐานก็เล่นตัวนี้ได้
คนนี้บอกว่า
บอกว่า once per turn ลง counter blast 1จวน อันนี้ counter blast 1 จวน1เช็ค
จัวหนึ่ง
top กอง ไว้บนสุดหรือล่างสุดก็ได้
skill van rear บอกว่าบวก5,000เวลามีการดูกองใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าแบบ
แม่ง
มันต้อง skill เดียวไหมอะ รู้สึกว่า
มันมี
คือ
ดำๆอยู่
ต่อตัว
ดูแสดงหรือค้นหา เฮ้ยค้นหาได้ด้วยเหรอ
ใช่
ก็บอกอ๋ออะไรนะ
แต่ไอ้แบบที่มันเปิดทีเดียวหลายหลายหลายรอบอะมันไม่ได้
มันจะบอกแค่5,000 รอบเดียวใช่ไม่ได้แค่ครั้งเดียว
เทคเดียว ต่อเทค
ใส่4เพราะมันเป็นฐานรองโอเคต่อไป
ตัวต่อไป ตัวปิดเกม
กวาง
วาง เอามาเรียงคี
โอเค skill
skill act van rear once per turn soul blast 2ต้องไปเกียร์3เท่านั้น ทิ้งมือหนึ่งใบ เช็ค top 7เอาแสดง trigger ที่เป็น critical 2ใบ จากนั้นเรียงที่เหลือตามใจชอบสลับกอง
พูดง่ายๆคือเรียงทิกสองเรียงคีสองใบจากนั้นชุด
ใช่ ที่เหลือกลับกอง
ที่เหลือกับกองส่วนอีกถ้าสมมติว่า
แล้วก็เลือก unit 6ใบบวกมือเลย
โอ้ยเก่งนะ
บวกขี้อีก
เราเอาไว้เล่นกับ
ก็เหมือนอุติมาย่อๆ
อุติมาย่อมๆไปต่อไป
ตัวโหด
ตัวเอามาเล่นต้นเกมเนาะ มันคือ ไพนัสไพมิสดอเตอร์
skill ก็ตี van
ถ้ามือมีสี่ใบมากกว่าบวก 6,000แล้วก็มัน
ใช่
resist เนาะ
resist ไม่เชิง resist ไม่สามารถถูก retire มากกว่า
คือ
ไม่ถูก retire ไม่ได้
skill วีภาคส่วนใหญ่ skill ภาควีก็คือมันจะไม่มีการทำอย่างอื่นแล้วมันนอกจากการจะโดน retire อย่างเดียว
ใช่
ล็อกมันจะไม่มีแล้วเคเคยพูดว่าเราจะไม่ทำล็อกนะครับ
มี
ดีดหน้ามันออกมาไหม
เฮ้ยแต่อีกนานเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยตัวต่อไป
ตัวโหดเลย
ไซเลนทอมรีเวิร์สไอ้เหี้ย
พรีเมียมก็ดี standard ก็ได้
แต่วันนี้เรามาจัดแบบ
standard
standard เนาะเพราะว่าถ้าเล่นพรีเมียมเนี่ยเห็นเขาว่าน่าจะโดนแบน เขาบอก
โอ้โห
อาจจะแบนนะ
combo กับน้ำนิ่ง
ใช่โดนแบน
ไม่โอกาส
skill พูดง่ายๆคือลงมา blast หนึ่งบวก6,000แล้วก็เมื่อตีห้าม normal มันบอก normal ไอ้เหี้ยประเด็นน่ะ
ถ้าเกรดศูนย์เลยเพราะว่า
บอกปะ
ตัวต่อไป ใส่ติดไว้
อันนี้บอกว่า
บอกว่า เมื่อตี van เขาหนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบบวก6,000ถ้า van เป็นเกรดสามเช็คกองไว้บนสุดหรือล่างสุด ก็มายืน rear
เอามาเช็คกองเอาไว้เล่นกับอามาใช่ไหม
ใช่หรือไม่ก็ปั๊มพลัง
อย่างนี้นี่ใส่สี่เอ้ยใส่สอง ออกไป
ต่อไป ตัวคืนคอร์สชั้นดี
ไอเด็กเปรตไอเด็กผีไอ้โคตรเกลียด art แรกมันเลยเว้ย
เอออย่างหลอนเลยร้านแรก
art แรกคือมันเปิดหน้าอันหนึ่งแล้วแบบไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย skill มันคือ
เออพอนี้ค่อยยังชั่ว คือเทคคือแอค ถ้า damage zone มี3ใบหรือมากกว่าเข้า soul เข้าได้ชาร์จหนึ่ง
ก็คือไงแดมเนาะ
ง่ายๆเลย แต่ขอเข้าได้ชาร์จ
มาต่อไป
แต่นี่คืน soul
ก็คือออร่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีของคืนคอร์สแล้วนะ ก็คือจะ
อันนี้เอามาบวกพลังด้วย บวกพลัง
เอาเข้า soul ดูการ์ดหนึ่งใบ
กองได้
มันไม่เชิงคืนคอร์สมันแบบว่าเชิงเอายัด soul แล้วทำ skill มันมากกว่าแต่มันกลายเป็นว่า
แต่เอาไป combo กับไอตัวอามาคุ้มกว่า
ใช่ก็คือส่วนใหญ่เราจะเล่นอามาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนเป็นกวาง
เออ
ตัวนี้เลย
เอ้ยทำอะไรได้
ก็เทค ได้เช็คเกรด2หรือสูงกว่า เอาใบนั้นไปแปะไว้บนกองหรือใต้กองจั่วหนึ่งถูก ride ทับ counter blast หนึ่งจั่ว
ง่าย
ใช่ ใส่ติดเลย
เอา skill เวเรียเลยเหรอ เจ๋งแฮะ ก็คือเช็คบอร์ดคือกูเก็บเลย
ใช่
แล้วกูจั่วใหม่เลยจั่วมา trigger
ไม่เอาแปะไว้ใต้กองหรือบนก็ได้
ลอง
ก็คือถ้าแบบใบนั้นเอามาเล่นอ่ะตัวเล่นก็แปะไว้บนแล้วจั่ว
อ๋อ
ตัวต่อไปตัว boost
บูทบวก6,000
ใช่ boost dam 3ใบหรือมากกว่าบวก6,000
ต่อไปเจอะไร
ตัวเริ่ม
ตัวเริ่มไม่ต้องพูดภาควีจะมี skill เดียวกันทั้งหมดเลย
move เลย แต่อันนั้นอีกสักพักเลย
เยอะเฮ้ยไม่มี
มีอยู่ รู้สึกว่ามีไหม แต่โคตรนานไม่มันไม่ได้จั่ว
แต่มันจะไม่ได้จั่วเธอ
ก็ รอพีจี
นะง่ายๆก็คือเนี่ยมันก็คือดอพีมันก็คือ PG ที่อยู่ในหมวดของดอ trigger แค่นั้นแหละใส่สี่
ใช่ คิว
ฮิวสี่ใบ
คีอะไรก็ได้8ใบ
จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อต้องใส่คีย์อันนู้นนะ
ออราเคิลคี12 นะ
ไม่ ต้องใส่คีย์นี้
ไม่เราจะไม่ล้อบริษัทไม่อักษรภาษาอังกฤษ2ตัว
โอ
ไม่ เราจะไม่อ้างอิงหนึ่งเขาโอเค
เคโอเคโอเค
ก็เด็กนิดมีเพียงเท่านี้สำหรับออราเคิลนะ
ได้
สำหรับใครที่อยากดูของพักวีอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้ถ้ามีคนดูนะขอบคุณครับ